English on Tour ร่วม on Tour โดย Isuzu Mu X คุณผู้ชมคะตอนนี้นีน่ามาอยู่ที่สวนดอกไม้ที่กว้างขวางแล้วก็สวยงามมากจริง ๆ เลยค่ะ ได้ชมดอกไม้สวย ๆ แบบนี้ก็รู้สึกดีจริง ๆ เลยนะคะ What a great feeling. What a great feeling. ช่างรู้สึกดีอะไรเช่นนี้ ว่าแล้วขอตัวไปชมดอกไม้สวย ๆ ต่อก่อนนะคะ
ดอกไม้สวยมากเลยนะคะ
ใช่ ดอกไม้สวยมาก ๆ เลยค่ะ เที่ยวให้สนุกนะคะ คุณผู้ชมคะ ตอนที่มีความสุขนี่เราไม่อยากจะให้เวลาผ่านไปเลยนะคะ ถ้าเราอยากจะบอกกับใครนะคะว่า ฉันไม่อยากให้ช่วงเวลานี้ผ่านไปเลย I don't want this to end. I don't want this to end. ฉันไม่อยากให้สิ่งที่กำลังทำอยู่นี้จบลงเลยคำว่า end end แปลว่า จบหรือว่าจบลงนั่นเองค่ะ ขอบคุณ Isuzu Mu X ด้วยนะคะ ที่พาเราไปไกลได้ดังใจค่ะ สวัสดีค่ะ